แล้วก็เรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาก็คือว่าไอ้ชุดความคิดที่เอามาแก้ไขปัญหามันก็คือชุดความคิดเดียว กับที่แก้ปัญหาในเรื่องภัยคอมมิวนิสต์ซึ่งภัยคอมมิวนิสต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเห็นต่างอะแต่มันเป็นเชิงอุดมการณ์ระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นวันเสียงปืนแตก7 สิงหาแล้วตรงนั้นแหละครับกองทัพเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทไอ้เรื่องความคิดมันไม่เท่าไหร่แต่รากของไอ้ความที่ว่าปัญหาความอยุติธรรมและความอยุติธรรมที่เกิดในพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นว่ามาจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับฝ่ายตำรวจ ทหารก็จึงต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพเมื่อทหารเข้ามาเป็นเจ้าภาพมันก็ต้องมีเครื่องมือที่จะขับเคลื่อนมันก็จึงเป็นที่มาของพระราชบัญญัติป้องกันการทำมันเป็นคอมมิวนิสต์เพื่อให้ทหารมีอำนาจไปควบคุมบัญชาสั่งการฝ่ายพลเรือนฝ่ายตำรวจได้ไอ้ตัวแบบชุดความคิดอันเนี้ยมันเลยติดอยู่ในกับทหารว่าเมื่อแก้ปัญหาก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเชิงรักษาความมั่นคงภายในนั่นแหละ